นี่นะคะควานหมายอยู่ต่อหน้าเลยนะคะ
หลบเสาครับ หลบเสาครับ
หลบเสานะคะนี่แต่ว่า ก็ยังโอเคนะคะ นิ่งนะพี่พลายนะ อยู่ด้วยกัน เราไม่ได้ทำอันตรายนะเรามา เก็บกวาดที่นอนให้เฉยๆน้องคำแพงก็อยู่ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ
หนาว อากาศหนาวหนาวครับ
มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียงพลายแก้วพลายศักใบค่ะ เป็นยังไงคะพี่ควานวันนี้
ก็รู้สึกว่า เหมือนจะไม่ออกนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าเนื้อตัวเขาเหมือนยัง อวบ บวมๆอยู่นะครับ
ค่ะ ก็ตั้งแต่อัปเดตอาการนี้ ระยะเวลาในการตกมันกี่วันแล้วคะ
ประมาณเกือบ2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์นะคะ นี่นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตอาการพ่อพลายศักใบนะคะ ก็ รวมๆแล้วประมาณ2 อาทิตย์แล้วนะคะ ก็วันนั้น ตกมันนะคะ วันนี้มาถ่ายให้ดูว่าอาการเป็นยังไง ก็ อาการตกมันลดลงนะคะ วันนี้
ก
ลดล็งนะคะ ไม่ค่อยมีน้ำมันออกเยอะเหมือนแรกๆนะคะ
ไม่ค่อยมีน้ำมันครับ
ก็
แต่ก็ไม่ไว้ใจหรอกครับ
ยังไม่ไว้ใจนะคะ ยังไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ
ก็ผมก็ ว่าจะแก้ออกคีก็
เดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ ตรงแก้มตรงขมับนะคะ
ไหน
ที่เป็นนูนๆก็คือ เป็นรอยนะคะ
โอ้โห
รอยที่
อืม
เขาตกมันนะคะ
เอา
เห็นไหมคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ตรง ที่ว่าเป็นโหนกแก้มบวมๆนะคะ คือตรงน้ำมันที่เขาไหลออกนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มไหลน้อยลงนะคะ แต่ว่ายังไม่หยุดตกนะคะ แต่เริ่มจะไหลน้อยลงแล้ว แต่ว่า
แต่เนื้อตัวเขาก็บวมมากเลยนะครับยังบวมๆอยู่นะครับ
เรายังไม่กล้า เอาออกขี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ต้องให้เขาหายเป็นปกติเลยค่ะ ถึงจะได้ เอาออกนะคะ ออกเดินนะคะนี่ นี้พี่ควานก็มาทำความสะอาด ให้ พี่พลายศักใบของเราค่ะ นะคะนี่ ควานหมายเข้าได้นะคะ แต่ว่า พยายามเข้าห่างๆค่ะ เพราะว่าเขายังตกมันนะคะ แล้วก็ยังไม่หายสนิทมากเท่าไหร่ ระยะเวลาในการตกมันนี่คือก็แล้วแต่บางเชือกนะคะ บางเชือกก็หลายเดือน บางเชือกก็2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ 1 เดือน 2 เดือน แล้วแต่ อาการของช้างค่ะ แต่ของพ่อพลายศักใบนี่ก็ เกือบจะ3 อาทิตย์แล้วนะคะ 2 อาทิตย์กว่าๆจะ3 อาทิตย์
ผมมีชมเมืองมองเราด้วย
สายตาเขายังระแวงนะคะ เพราะว่าเขาตกมัน ควานก็จะอยู่ห่างๆประมาณนี้นะคะ กินอาหารได้ปกตินะคะนี่ บางเชือกจะ กระโดดใส่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่ควาน
ใช่ครับกระโดดใส่ครับ
ถือว่าพี่พลายศักใบของเรานิ่งนะ
นิ่งอยู่ครับ
ค่ะ ตกมันแต่ว่าถือว่ายังนิ่งอยู่นะคะ
ก็ยังนิ่ง นิ่งอยู่ครับ
อาการอย่างนี้ถือว่ายังนิ่ง แต่ว่า เราก็ไว้ใจไม่ได้นะคะ ช้าง
ก็แดดก็จะส่องเป็นบางจุดเพราะว่าอยู่ใต้ร่มไม้ครับ
นี่นะคะ
ร่มไม้
เราผูกไว้ในโรงช้างนะคะ แล้วก็จะมีร่มไม้ตามธรรมชาติอย่างนี้นะคะ
ต้น
ต้นอะไรคะนี่
ต้นหว้าหรือเปล่า
ต้นหว้า คุณแม่ปลูกต้นหว้านะคะ
ต้นหว้าครับต้นหว้า
กับต้นชมพู่ไว้ให้เป็นร่มเงานะคะ
คู่ไว้
จะได้ แดดไม่ส่องนะคะ จะได้มีร่มเงาให้กับ
ก็แสงอาจจะ
ช้างของเรา
กระทบลงกับพ่อพลายดูมันจะดูแบบมีเงาเงา <chuckles> ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับ
ค่ะ ดูเขา พยายามเอาอาหารนะคะ กินดีนะคะ กินดี
ร่างกายของเขาก็ ถือว่า ผอมไหมก็ไม่ผอมเท่าไหร่นะครับ
เขาลักษณะทรงเขาอย่างนี้นะคะ
ครับ ใช่ครับทรงเขา
เราให้กินอาหารเต็มที่นะคะ ช้างนี่ แต่ว่า ลักษณะช้างตัวนี้คือเขาจะสูงโปร่งนะคะ ขายาว ตัวสูงนะคะ อาหารการกินเราให้กินเต็มที่นะคะ มาดู ยืนใกล้ๆนะคะนี่ ปฏิกิริยายังไง นี่นะคะควานหมายอยู่ต่อหน้าเลยนะคะ
หลบเสาครับ หลบเสาครับ
หลบเสานะคะนี่ แต่ว่า ก็ยังโอเคนะคะ นิ่งนะ พี่พลายนะ อยู่ด้วยกัน เราไม่ได้ทำอันตรายนะ เรามา เก็บกวาดที่นอนให้เฉยๆ น้องคำแพงก็อยู่ข้างๆนะคะ กินอาหารอยู่ อาหารการกินของเราก็จะเป็น หญ้านะคะ หญ้า ต้นไม้ อาหาร
มีสมุนไพรด้วยครับมี ต้นไม้เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้นะ
เขาเรียกว่าต้นอะไรคะ
ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไร
ก็อยากให้เขากินเป็น หญ้าเป็น
เป็นยาระบายอะ
ยาระบายอะไรอย่างนี้นะคะ จะได้กินให้ธรรมชาติมากที่สุด ก็ว่าจะสั่งสับปะรดนะคะ แต่ว่าช่วงนี้รถบรรทุกขนยากนะคะ เพราะว่า
มาไม่ได้ครับ
ช่วงโควิดนะคะ
โควิดครับ
ปกติเราจะ สั่งสับปะรดให้เขาทาน เปลี่ยนอาหารนะคะ สับปะรดด้วย สายตา สายตา สายตามองแต่พี่ควานเลยนะคะ ยังกินนะคะ กินด้วยมองด้วย
ก็
ระแวงนะคะ
ผมก็ไม่ไว้ใจหรอกครับ
แต่ก็ยังกินดีนะเนี่ย
ใช่ครับ ดีก็นิ่งครับรู้สึกว่านิ่ง
เอาให้ กินเยอะๆ จะได้หายไวๆ
แต่รู้สึกว่านิ่งครับ
กินเยอะก็หายไวนะคะ จะได้หายตกมันไวๆ จะได้ไม่ต้องปวดหัวนะคะ วันนี้เรามา อัปเดตอาการ พี่พลายศักใบให้ชมนะคะ ว่าเป็นยังไง ก็ เริ่มจะดีขึ้นแล้วค่ะ น้ำมันลดน้อยลง น้ำมันลดน้อยลงแล้ว ท่านใดที่มีโอกาสมาเที่ยว หมู่บ้านช้างก็ แวะมาหาพี่พลายศักใบได้นะคะ กับน้องคำแพงได้ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ยังไงคะพี่ควาน รู้สึกยังไง
ก็ยังดู ยังไม่เท่าไหร่นะครับ
ต้องใช้เวลาค่ะของอย่างนี้
ใช่
เอาให้เขาหายปกติเดี๋ยว
ผมกลัวเขามีก๊อกสองครับ
เราจะพาเดินนะ หายไวๆนะ แต่ก็ถือว่ายังดีนะคะ เขาไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะคะ ก็ถือว่ายังนิ่ง
ก็นิ่งครับ เป็นช้างค่อนข้างที่จะนิ่ง
โอเคมากค่ะ ถือว่าโอเคมาก ช้างระดับนี้ตกมันแล้วก็นิ่งนี่ถือว่าดี
นิ่งครับแต่วันนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ
ค่ะ
แต่ยังมีคราบอยู่นะครับ
ปกติอากาศหนาวนี่จะออกนะ จะออกเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะออกเยอะ แต่ว่ามัน ผมก็ไม่แน่ใจว่า เขาตกอะไรผมว่าเขาตกน่าจะตกมันนะครับแต่ว่า เขาไม่เคยออกแบบหยุดๆอย่างนี้นะครับปกติเขาจะออกไปเลยนะครับ
อ๋อ บางเชือกก็ออกกระปิดกระปอย
ใช่ครับ
แล้วก็ออกอีกก็มีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ผมกลัวเขาจะมีก๊อกสอง
บางเชือกเขาจะออกเป็นกระปิดกระปอย ออกน้อยๆ สักพักก็จะออกอีก อย่างนี้ก็มีนะคะ ก็บอกไม่ถูกนะคะ อาการช้างตกมัน บางเชือกก็ออกไหลแรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับไหลแรง
ต้องติดตามอาการต่อไปค่ะ ดูไปยื่นแย่งลูกอีกนะคะ ดู งวงเขายาวนะคะ
งายาวกว่างวง
งายาวกว่างวงอีกยังไปแย่งน้องคำแพงอีก ของตัวเองยังกินไม่หมดเลยพ่อพลาย กินให้หมดก่อนไหม ไปแย่งอีหลาคำแพงด้วยนะคะ
ดูอีหล่ะวะ
ไปแล้วไปหาอีหลาคำแพงกัน ก็วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าพี่พลายศักใบ เป็นยังไง ก็ยังหมุนยังสายตายังจ้องๆนะคะ
แพงไหมแพง
ก็มาหาอีหลาคำแพงต่อ
มามา มาเดี๋ยวมานี่ นี่ทางนี้ทางนี้
น้องคำแพงได้อะไรกินลูก
มีกล้วยเหรอ
ได้กล้วยนะคะ ได้ต้นกล้วย นี่นะคะ ความรักความผูกพันระหว่าง คนกับช้างนะคะ เลี้ยงดูกันมาตั้งแต่แรกเกิด จนโตนะคะ นี่น้องคำแพง น้องคำแพงตอนนี้ก็ อายุก็ราวๆ2 ปีกว่าๆแล้วนะคะ
ใช่ครับ2 ปีกว่า
ปกติน้องก็จะไป ฝึกแสดงอยู่ที่ลานแสดงศูนย์โคชศึกษาค่ะ ช่วงนี้นะคะ สถานการณ์ไม่ดีก็ กักตัวอยู่บ้านก่อนนะลูกนะ ไว้โรคหายแล้วค่อยไปแสดงนะคะ เขาผูกไว้ในโรงด้วยกันค่ะ กินตามภาษาช้างเด็กนะคะ อร่อยไหมคะ นี่ เป็นต้นกล้วยต้นอ้อยนะคะ หญ้า น้องคำแพงนี่เป็นลูกสาวพ่อทองคำค่ะ พ่อทองคำกับแม่การดานะคะ เนี่ยนะคะ พี่ขวัญได้ต้นกล้วยมาฝาก คงจะอร่อยนะคะ ดูการกิน ปกติ คือไม่ต้องตัดก็ได้นะคะ แต่ว่า
ช้างเล็กครับ
น้องคำแพงเป็นช้างเล็กต้องตัดให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เขาจะได้เคี้ยวง่าย
ช้างเล็กครับต้องตัดให้
ๆถ้าช้างใหญ่เราไม่ต้องตัดขนาดนี้ก็ได้ค่ะ
ช้างใหญ่เราตัดเป็นท่อนยาวๆก็ได้ครับ
อันนี้เขาเล็กๆเราต้อง ดูแลเป็นพิเศษนะคะ ช้างเล็ก
ที่เหลือพวกลาย
อ้าว ให้พ่อพายกินด้วย อย่าน้อยใจนะคะ จ้องมองมาอยู่ เหมือนอยากกิน เราแบ่งให้นะคะ บรรยากาศเช้าๆนะคะที่
วันช้างครับ
หมู่บ้านช้างของเราค่ะบรรยากาศดีค่ะช่วงนี้
บรรยากาศดีครับ
อากาศหนาวนะคะเริ่มอากาศหนาวแล้วหลายวันแล้ว
ใช่ครับหนาว
ก็ฝากทุกท่านนะคะเป็นกำลังใจให้ พวกเรานะคะช่องกวยอาเจียงพลายแก้วพลายศักใบนะคะ วันนี้เราก็มาอัปเดท อาการพ่อพลายศักใบว่าเป็นยังไงตกมันหลายวันแล้วดีขึ้นหรือยังนะคะ ก็เริ่ม ไหลน้อยกว่าเดิมนะคะไม่รู้ว่าจะหายวันไหนก็ต้อง ดูแลกันต่อไปนะคะ วันนี้เอาความน่ารักของ อีหลาคำแพงนะคะกับพี่พลายศักใบมาฝาก
ลา
FC ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ พี่ควานฝากหน่อยค่ะ
ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดท อาการ พ่อใหญ่ของเราเอง <laughs> ก็ไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนครับ <laughs> มาแล้วครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ